สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ แจ้งสมาชิกนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ ติดตามเจ้าสามารถนะครับ พ่อไก่ค่าตัว สามหมื่นสามพัน นะครับ แจ้งข่าวนะครับ เป็นข่าวร้ายนะครับ ตอนนี้สามารถนะครับ สามารถได้ตายจากผมไปแล้วนะครับ สามารถเสียชีวิตแล้วนะครับ ด้วยโรคหยังต่างๆนะครับถาโถมเข้ามาช่วงวังหนึ่งช่วงฝนวังหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถก็เสียแล้ว นะครับ ตายแล้วนะครับก็ได้ทำชุดลูกไว้ หลายชุดนะครับกระจายลูกมีผลงานทุกตัว นะครับ ได้ทิ้งค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าบ่พิการบ่หยัง ก็โอ้เสียดายแฮงนะครับ เป็นพ่อไก่ที่ จ่ายลูกเก่งนะครับ กระดูกเบอร์แข็ง มีเหลี่ยมมีหล่อนะครับ ตีเชิงนะครับ จ่ายลูกเก่งแฮงนะครับ สามารถเสียดายแฮงนะครับ ผมนะครับจะนำเข้า พม่าตีเชิงตัวใหม่นะครับ สถิติกะ สองไฟนะครับ ตัวนี้ผมเห็นเตะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวใดนะครับ ไก่ให้สมาชิกรอติดตามกันนะครับ จะนำเข้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้กับที่เด็ดอีกตัวนะครับ เป็นซีเยียนะครับ เป็นเกินไปก่อนว่าเป็นซีเยีย เดี๋ยวจะแจ้งสมาชิกลงไปอีกที่นะครับ ว่าผมนำเข้าตัวใด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดตัวอีกบ่ดนนะครับ จะไปนำเขามานะครับ ฝากเพื่อนสมาชิกรอติดตามนะครับ สำหรับ พม่าตัวนี้ผมที่ที่ผมจะนำเขามานี่ ผมจะนำมาเขากับแม่คู่เกิดเยี่ยนาจา เอ้ยแม่เป็นลูกสาวเยี่ยนาจานะครับ ลูกสาวเยี่ยนาจานี่ เยี่ยนาจานี่เป็นพม่าตีเชิง พม่าตีพม่าก็ได้นะครับ ตีเชิงก็ได้นะครับ ค่าตัวล่าสุดก็สี่หมื่นสี่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ผมจะเอามาเข้ากันกับ พม่าตีเชิง ชุดลูกสาวเยี่ยนาจา นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ จะนำเข้ามาเปิดตัวอีกบ่ดนนะครับ รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ